โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลพระนะครับ ก็คือก่อนตื่น กับหลังตื่นเลยครับว่าแตกต่างกันแค่ไหน มาดูที่ skill แรกก่อนนะครับ เป็น skill แปลงร่างเนาะ mastery หนึ่งก็คือสามารถใช้ได้เลยเนาะ ปุ๊บพอเรากดแปลงร่างใช่ไหมครับ อ่า เราก็จะตัวใหญ่แล้วก็มีสีเหลืองนะ แล้วถ้าเรามีฮาคิใช่ปะ เรากดปุ๊บตัวเราก็จะเปลี่ยนสีฮาคินั้น อันนี้ผมใช้ฮาคิสีเขียวอยู่นะ จริงๆฮาคิมันเลือกได้นะว่าเราจะให้แบบเป็นแค่ส่วนแขนส่วนขา หรือส่วนไหนก็ได้อะเออ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ คือมันมีคนสู้กันนะอยู่ฝั่งโน้นไป เสียงอะไรดังมาถึงตรงนี้เลย อ่า แล้วผลพระเป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนะครับ เพราะอะไรเนี่ยตอนนี้คือ เราใช้พลังผลปีศาจอยู่ใช่ไหม ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นหมัดได้ อ่าหรือจะเป็นดาบก็ได้ แล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยนะ เออคือมันดีมาก อ่ามาดู skill X ครับ skill X ก็เหมือนกับ skill Z นะ คือสามารถใช้ได้เลย แต่ การที่จะใช้ skill ของพระได้ เราต้องแปลงร่างก่อนครับ ก็คือกด skill Z ก่อนเพื่อให้ตัวใหญ่ พอตัวใหญ่เราใช่ไหมอ่าเราก็สามารถใช้ skill X ได้ ซึ่ง skill X ก็คือการปล่อยพลัง ไว้ที่มือใช่ไหม แล้วก็กระแทกลงพื้นครับ อ่า มันจะมีเอฟเฟกต์สีเหลืองออกมานะ ซึ่งถ้ามี monster อยู่ใกล้ๆใช่ไหม ก็จะโดนหมดนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มาดู skill ที่สามนะครับ skill C skill C ของพระนะครับ <laughs> เป็นการเอาตัวเราพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปตรงจุดที่เมาส์เราชี้ครับ อ่า แล้วก็ตรงที่ มี monster อยู่มันก็จะสร้าง damage ทั้งหมดนะครับ ก็เป็น skill หมู่นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมู่แบบหมู่มากอ่ะ อ่า ซึ่งเมาส์เราเล็งไปตรงไหนมันก็จะกระโดดไปตรงนั้นครับ แต่ว่ามันมีระยะนะ เออ ไม่ใช่ว่าเราชี้ไปสุด map นู่นนะมันจะกระโดดไปสุด map อ่ะ เออ ไม่ใช่นะ ต่อไปเป็น skill สุดท้าย skill V นะครับ skill V อ่ะจริงๆมันเหมือน skill X แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าความแรงครับ แล้วก็ท่าทางการใช้ เห็นไหมครับ คือมันระเบิดรอบตัว อ่า เห็นไหมครับ เอ้า มอนหายไปไหนอ่ะ อ่า เออ น่าจะปิวแล้วมั้ง <laughs> เออ บางทีมันก็ปิว บางทีก็ไม่ปิวนะ เออ แต่ว่าน่า น่าจะปิวเหมือนกันครับ เพราะมันปล่อยคลื่นพลังออกมานะ เออ เดี๋ยวลองอีกรอบดิ โอเค ปิวครับ แต่ว่าที่ผมสังเกตเห็นนะ หลักๆเลยนะ คือพลังมันจะกว้างขึ้นครับ ถ้าเป็น skill X ดูนะ ระยะมันใกล้ครับ เออ แต่ถ้าเป็น skill V มันจะไกลมาก ซึ่งตอนนี้ก็ คือหมดแล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่ตื่น เออ แล้วก็ขอบเขตระยะเวลาเราแปลงร่างแล้วอะมันไกลนะครับ เนี่ยเราต่อยดูนะ ต่อยระยะไกล เห็นปะ คือมันฟาร์มสบายครับ แล้วผลพระเป็นผลที่ไม่จำเป็นต้องอัพ mastery ของผลปีศาจนะ คือเราแค่เอาไว้แปลงร่างอย่างเดียวก็พอแล้ว แล้วก็อย่างอื่นก็คือแบบใช้ดาบใช้หมัดก็ได้ ใช่ปะ มันฟาร์มง่ายครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะไปดูผลตื่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนก่อน วิธีเปลี่ยนผลปีศาจให้ตื่น แล้วก็กลับไปเป็นไม่ตื่นได้นะครับ อ่า เข้ามาที่คาเฟ่นะ มันจะมีกล่องเกิดสองกล่องตรงนี้ใช่ป่ะ คือให้มาฝั่งซ้ายนะครับ เราจะมีบันไดลงมา อ่า แล้วก็ลงไปตามปกติ นี่ครับ พอเราลงมาแล้วใช่ป่ะ อ่า แล้วก็วิ่งตรงไปเลย ซึ่งไอ้สอง สองตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้เปลี่ยนฉายานะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไว้เปลี่ยนสีฮาคิ อ่า เรามาดูตัวนี้ครับ เนี่ยตัวเนี้ย กดเข้าไปคุยครับ แล้วมันจะมีบอกไหมว่าเราอยากทำให้ skill ไหนตื่น คือถ้าเราไปทำตื่นเราใช่ป่ะ skill อะมันจะตื่นอยู่แล้ว อันนี้คือผมไปกดปิดไว้ อ่า แล้วผมจะมากดเปิดอีกรอบหนึ่ง ปรับให้เป็นสีเขียวครับ แล้วมันจะบอกว่าตื่นหรือขึ้นอ่ะ เออ นั่นแหละ คือตื่นแหละ แล้วกดออกปกติ อ่า อันนี้คือ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รีสักหน่อย แต่ไม่ต้องรีเครื่องนะ แค่กดเลขสอง แล้วก็ กดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมาหา monster ก่อน อ่ะ skill แรกเลยครับ แปลงร่าง ซึ่งแบบ แตกต่างจากก่อนตื่นยังไง ดูนะครับ ถ้าเราไปแปลงร่างใกล้ๆกับ monster ใช่ไหม มันสร้าง damage ครับ แล้วก็ข้างหลังของผลฟ้าใช่ไหม มันจะมี ไอ้คล้ายๆวงเวทขึ้นใช่ปะเออ นั่นแหละคือหลักฐานแสดงว่าผลพระเราอะตื่นแล้ว นะ แล้วก็ skill ติดตัวอีกหนึ่ง skill นะครับ สมมติเวลาเรากระโดดใช่ปะ เนี่ยครับ มันสร้าง damage คือมันคล้ายๆกับทำให้พื้นสะเทือน แล้วก็มันจะสร้าง damage ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบสะเทือนตลอดนะ อ่าถ้าเรากระโดดต่อเนื่องอะมันจะไม่สะเทือนหรอปะ อ่า เราต้องเว้นช่วงไว้สักแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะ สร้าง damage อ่า ต่อไปมา skill X นะครับ ก็คือตอนแรกมันใช้จากมือใช่ไหมอ่า skill X ของตื่นนะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ปะ <laughs> คือมันโน้มตัวลงไป ก็คือเหมือนกับ skill ก่อนที่ยังไม่ตื่นแหละ แต่มันแรงขึ้นแค่นั้น นี่ครับมันแรงขึ้น ถ้ายังไม่ตื่นประมาณ สองพัน แล้ว monster ก็จะไม่กระเด็นไกล แต่เนี้ยกระเด็นไกลขึ้น แล้วก็ที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือความกว้างของ skill ครับ มันไกลมาก อ่า เรามาดู skill C นะ เห็นไหมครับ skill C มันเป็นการชาร์จพลังคล้ายๆกับผลแสงครับ ก็คือของผลแสงใช่ไหม skill เอ่อ skill อะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่มันปล่อย skill เนี้ย แล้วก็มันจะมีแสงมีมันจะมีลำแสงยิงออกไปใช่ป่ะ แล้วมันก็จะกระทบลงที่พื้น อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน เรากดค้างไว้เพื่อที่จะชาร์จให้มันแรงขึ้น แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรง monster นะครับ มันก็จะปล่อยลำแสงออกไป อ่า แรงมากครับ เป็นไงทีเดียวนั่นเนี่ย มันเกือบแตก เดี๋ยวดูอีกรอบนะ เป็นไงครับ โคตรแรง บอกเลยนะ โคตรแรง skill เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้ผมชาร์จเต็มใช่ไหมเดี๋ยวลองดูแบบไม่ชาร์จเต็มบ้าง โอเค มันไม่เกี่ยวกับชาร์จครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องชาร์จนะครับ เออ มันแค่เป็น effect skill เฉยๆ เออ ผมเองก็มั่วเก่งขนาดนี้ โอเค ต่อไปมาดู skill สุดท้ายครับ skill ulti skill V ใช่ไหมครับ <laughs> คือแรงมาก กระโดดขึ้นไปใช่ไหม คือตอนแรกถ้าสมมติเปรียบเทียบกับ skill X ใช่ปะคือเขาจะปล่อย พลังไว้ที่หมัดแล้วก็ทุ่มลงไปใช่ไหมอ่า แต่ว่า skill V อ่ะ คือเป็นการกระโดดแล้วก็ปล่อยแบบคล้ายๆหมัดรัวๆลงมาที่พื้น แต่ว่าเคลือบ skill X ไว้ด้วย แต่เป็นแบบขนาดเล็กครับ เนี่ย คือใครที่อยู่ในระยะใกล้ๆอ่ะ คือจะโดนหมดเลยครับ โคตรแรง แล้วก็อีก skill หนึ่งนะ มันถ้าสมมติเราทำผลตื่นแล้วใช่ไหม มันจะมีอีก skill หนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ เป็น skill F เนาะ ซึ่งความชำนาญศูนย์ก็คือสามารถใช้ได้ เห็นไหม มันจะพุ่งไปตามเมาส์ที่เราเลือกไว้ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ คือ skill เนี้ย มันพุ่ง มันไม่ใช่พุ่งเฉยๆนะ ถ้าพุ่งโดน monster อ่ะ มันจะทำการจับ monster แล้วก็ถือไว้ พอถือเสร็จใช่ไหม มันก็จะทุ่มลงไปที่พื้นนะ ถามว่าแรงไหม ก็คือเท่ากับผลยังไม่ตื่นครับ ความแรงอะ ประมาณนั้นครับ คือแทบทุก skill อ่ะ มันคือ damage ทั้งนั้นเลยครับ ขนาดแค่เพิ่งแปลงร่างก็สร้าง damage แล้ว อ่า ผม ผมปิดนะ เราดูตอนแปลงร่าง เนี่ยครับ คือแค่แปลงร่างแม่งก็สร้าง damage สามพันอะ ถ้ามีคนอยู่ไกลอ่ะ คือ โคตรดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เท่าที่ผมสังเกตอะ ตอนที่ผมลงทะเลอะ มันไม่ มันไม่โดน damage เว้ย เดี๋ยวผมผมลองดูนะ เนี่ย ตอนนี้ผมโดน damage ใช่ไหม อ่ะ เรามาดู พอผมเปลี่ยน เห็นไหมครับ เราสามารถวิ่งในน้ำได้ คือเหมือนผลพระ มันทำให้ตัวใหญ่ใช่ปะ พอตัวใหญ่แล้วอะ มันอยู่เหนือน้ำครับ ทำให้ไม่เป็นอะไรเว้ย สุดยอดปะล่ะ เนี่ยไหม ก็เลื่อนรถปกติ ว่ารอบแรกอ่ะ เออ คือมัน เออ คือมันตัวใหญ่เกินเว้ย มันก็เลยไม่โดน damage ในน้ำ โอเคครับสำหรับการรีวิวผลพระก็ประมาณนี้ครับ ใครจะทำผลพระก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่ามันเอาไว้แบบลงดันแบกเพื่อนได้แบบโคตรดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนโลโก้ช่องไปนะเออแล้วก็มีเพจที่ Facebook ด้วยนะ กดติดตามได้นะครับ คือชื่อช่องกับชื่อเพจเหมือนกันหมดเลยครับ ก็ Twitter TikTok บ๊ายบาย